สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพบกับซันนะครับรถตู้รถสวยนะครับติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับคันนี้โอ้โหคุณลูกค้าเข้ามานะครับเป็นเกียร์ออโต้สีขาวนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับคันนี้ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้แม็ก สีทองอย่างนี้ด้วยโอ้โหสีขาวเบาะหนังนะครับสามแถว จัดเต็มกันไปเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆทั้งบอดี้รถเลยนะครับคันนี้มีการเก็บรายละเอียดของสีหน่อยก็คือมีรอยตำหนิ เช่นรอยขีดข่วนนะครับสีที่มันออกเป็นเป็นสีติดนู่นติดนี่ก็ทำสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ไม่ได้ทำสีทั้งชิ้นทั้งหมดนะนะครับ บอกไว้ก่อนเนาะนะครับกระจังหน้านะครับเดิมๆเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับไฟข้างไฟตัดหมอกนะครับหน้าคู่เลยครับพี่ๆนะครับสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับทะเบียนหกหนึ่งศูนย์หกนะครับ สวยไปเลยนะครับเพิ่งออกเพิ่งออกนะนะครับคันนี้นะนะครับกระจกข้างจะเป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับแม็กนี่ที่ผมบอกไปนะครับ แม็กสวยเลยนะครับแม็กสวยเลย ยางเนี่ยเป็นยาง Bridgestone นะครับผม ปียางนะครับเป็นปียางสองพันยี่สิบ นะครับโอ้โหยางสองพันยี่สิบด้วยนะครับปีรถปีสิบเจ็ด นะครับ สวยมากๆเลย นะครับแล้วก็ทางกุญแจรถนะครับแบบนี้เลย นะครับเป็นกุญแจดอกแบบนี้นะครับ ผมพาไปดูรายละเอียดทางด้าน คนขับกันบ้างนะว่าจะได้อะไรบ้างนะครับเปิดมาได้เบาะ แน่นอนครับต้องมีเบาะใช่ไหม นะครับต้องมีเบาะอยู่แล้วคนขับต้องมีเบาะไม่มีเบาะขับไม่ได้ครับ นะครับคันนี้เป็นกระจกข้างไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยแล้วก็ปรับกระจกข้างพับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ รถตู้ส่วนมากจะไม่มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ย้ำเนาะนะครับถ้าใครยังพอยังไม่ทราบเนาะนะครับจะไม่มีนะ พวงมาลัยของเขาจะเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับก้านใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับจับกระชับมือนะครับพอรถตัวคันใหญ่เนาะเวลาเข้าโค้งหรือเลี้ยวทีนะครับต้องใช้กะระยะแล้วก็ความแม่นยำของพวงมาลัยนะครับคันนี้นะครับก็ เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ด้วยหน้าจอแบบนี้เลยนะครับหน้าจอแบบนี้ที่เข้ามาล็อตนี้ครับพี่มีประมาณห้าคันเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนรับรถมาเองด้วยขับรถมาได้ลองได้ฟังเสียงเครื่อง นะครับ ถ้าพี่ๆกำลังที่จะมองหารถเนอะนะครับได้รับชมคลิปผมเนี่ยผมการันตีเลยครับพี่ว่ารถเนี่ยสภาพโอเคเลยนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับเครื่องเสียงแน่นเครื่องยนต์แน่นนะครับแอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนัง นะครับเบาะหนังสวยเลย นะครับตำหนิน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ทางด้านละเอียดของน็อตนะครับ สีตรงนี้เป็นปกติอยู่แล้วถ้าทำสีมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับคือหนึ่งอะไรครับคุณลูกค้า เดี๋ยวพี่ๆ คือเราลงรถมาเราต้องถ่ายตัวลงมาตรงนี้ถูกไหมนะนี่คือสีที่ การใช้งานของเขาโดยไม่การที่ว่าไม่มีชนนะพี่ลองสังเกตได้ง่ายเลยนะครับคันนี้ ไปครับรายละเอียดของฝั่งนู้นกันบ้างนะครับฝั่งทางด้านคนผู้โดยสารนะครับผู้โดยสารทางด้านข้างๆคนรู้ใจนะครับ <laughs> จัดไปครับทางด้านนี้นะครับก็เป็นสีดำกระจกข้างไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมก็อยากซนเนาะบางทีผมก็ไม่รู้อะครับมันคืออะไรนะ <laughs> เดี๋ยวนะมันคืออะไรมันเกิดได้ไหม มันน่าจะเป็นตัวแอร์แบ็กแหละนะครับตรงนี้มีที่เก็บของ เยอะเลยนะครับ ก็สไตล์รถตู้นะครับ ยกยกได้ไหมเดี๋ยวผมขอยกหน่อย ยกได้นะครับอ่ายกไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับห้องเครื่อง ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับโครงสร้างเดิมๆ แผ่นเพจนะครับ เดิมเลย นะเวลาเก็บแล้วก็เก็บตรงนี้นะครับ ขออภัยนะแล้วกล้องสั่นนิดนึงอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมถ่ายคนเดียวขออภัยด้วยนะครับ ทางด้านโดยสารด้านหลัง ปุ๊บนะสวยไหม สวยเลยนะครับตรงนี้สวยเลยแล้วก็ภายในภายในห้องโดยสารนะครับหลังคาเนี่ยใหม่มากนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับไม่ใช่ใหม่เพราะว่าเราเก็บงานนะเดิมๆมันก็มาแบบนี้เลยพี่ผมขับมาเองผมก็ยังมองทั่วรถเลยว่าตรงไหนมันมีรอยเดิมๆก็เป็นอย่างนี้เลยครับ ไม่ไม่ใช่ว่าเรามาเก็บงานขัดออกนะ เดิมๆเป็นแบบนี้เลยนะครับ ยางขอบประตูเนี่ยบางคันมันมีผมมองตรงนะบางคันมันมีรอยแตกเราเปลี่ยนให้หมดเลยอย่างคันนี้เปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนยางนะ ใช้งานนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ คันนี้หน้า สองหลังสาม นะครับข้างหลังก็จะเป็นเบาะอย่างนั้นเลยนั่งได้สี่คน นะครับหรือว่าจะนั่งสองสองคนก็ได้สามคนก็ได้นะครับ บันไดข้างบันไดประตูนะครับ โอเค ประตูเป็นไงโอเคนะครับคันนี้โอเคเลยนะครับ ก็มี เขาเรียกอะไรนะมีกระจกข้างมีกระจกหลังมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อผมเปิดไม่ได้นะครับเปิดหลังไม่ได้แต่แน่นอนครับผมดูผมให้ดูดีกว่าผมอยากให้ลูกค้าได้มั่นใจ นะครับผมจะสอดกล้องลงไปถ้ามือสั่นขออภัยด้วยนะครับ นี่ อ่ะพี่ดู ไม่มีการเชื่อมต่อหรือทุบ เป็นรอยโค้งหรือตรงนี้มันจะเสียนะครับเราดูรายละเอียดตรง รอบๆรอบๆของมุม ของรถแต่ละคันนะมันจะมีการทำสีแต่คันนี้ไม่มีทำสี นะครับ ประตูที่ผมจับอยู่ก็ไม่มีทำสีหรือไม่มีชนมานะครับ ถ้าบางคันมีชนผมบอกได้เลยว่ามีนะครับ ก็จะมีรอยแค่นี้รอยบุบๆคันอื่นนะไม่ใช่คันนี้นะรอยบุบตรงนี้ก็ทำสีแค่นั้นครับ รถรถไม่ได้แบบโดนหนักมากนะครับรถยังสภาพเดิมๆนะครับ โอเคครับพี่ๆถ้าพี่ๆนะครับหรือท่านใดนะครับที่สนใจออกรถตู้นะครับสีขาวสเปคโดนใจนะครับเกียร์ออโต้ขับง่ายนะครับคันนี้เลยนะครับราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าดีมีประวัติผ่อนนะครับออกรถจัดกู้เต็มได้นะครับผมมีบริการส่งรถสไลด์ฟรีนะครับถ้าลูกค้าทำตามเงื่อนไขของทางบริษัทนะครับทางเราจัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเหนือใต้ออกตกจัดไฟแนนซ์ได้ทุกพื้นที่เลยครับพี่นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวภาพรวมให้ด้วยนะครับในคลิปต่อๆไป นะครับคันนี้นะครับราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด สิบเจ็ดต่อสิบแปด นะครับ สนใจโทรมาได้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด นะครับ ในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ